นะโมสัมมาสัมพุทธานังปรมัตถทัสสีนังสีลาธิคุณปารมิปัตตานังนะโมสัมมาสัมพุทธานังปรมัตถทัสสีนังสีลาธิคุณปารมิปัตตานังนะโมสัมมาสัมพุทธานังปรมัตถทัสสีนังสีลาธิคุณปารมิปัตตานัง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ
ธัมสรณังคัจฉามิ ยัมปิ มังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง สรณังคัจ
ฉามิอรหันเตนะวุตตรสเต อัตถจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสะอหังเตปะกะวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัตถเว อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตสัมมาสัมพุทเทนวุตตรสเต อัตถจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิ พุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตวิชาจรณสัมปันเนนวุตตรสเตอัตถจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสัง ทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสุขเต ตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวะลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตโลกวิทุเกนวุตตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอสโตอนุตตเรปุริสธรรมสารถิเก ตรสเตอัฏฐจัต
ตาลิ
สสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสัง
พัน
อาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตสัทธาเทวมนุสเสนวุตตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิ
พุทธา
ชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตพุทเทนวุตตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามา
มิหังนมกา
รานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตภควันเตนะวุตตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสังคัญจะอาทะเรนนามามิหังนมการา
นุภาเว นะหิตวา
สัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตอรหันตาทินวหิคุเนหิสัมปันเนนวุตตรสเตอัฏฐจัตตาลีสสหัสสเกวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังอัปปกาวาลุกาคังคาอนันตานิพุตาชินาเตสังธัมมันจะสัง
ปัญจ
อาทะเรนนามามิหังนมการานุภาเวนะหิตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตนะโมเตพุทธวีรัตตุวิปมุตโตสิสัพพทิสัมภาทปฏิปันโนสมิตัสสเมสรนังภวตถาคตังอรหันตังจันทิมาสรณะคโตราหุจันทังปมุญจัตสุพุทธาโลกานุกัมปกาตถาคตังอรหันตังสุริโยสรณะคโตราหุสุริยังปมุญจัตสุพุทธาโลกานุกัมปกานันยัตตรโพชังคาตปสานันยัตตรินทรียสังวรานันยัตตรสัพพนิสักคาโสทิงปัสสามิปานินังอติตังพุทธรัตนังพุทธวังสังอนาคตังมมสีเสทเปตวายะวชีวังนมัตถุเมพุทโธเมรักขตุนิจจังพุทโธเมรักขตุสัทธาพุทโธเมรักขตุทิเนอายุทีคังสุขังภเวธัมโมเม
รังกตุนิจัง
ธัมโมเมรักขตุสัทธาธัมโมเมรักขตุทิเนอายุทีคังสุขังภเวสะโคเมรักขตุนิจจังสังโฆเมรักขตุสัทธาสังโฆเมรักขตุทิเนอายุทีคังสุขังภเว มาราลวกนาลาคิริงอังคุลิงกินจะสัจจะกังนันโทปนันทพรัมมันจะเชตุโหตุตโตปรังคัจฉันเตวาสยเนวาสัพพัสมิงอิริยาปเทมิชาเทวาปักกมันตุสัมมาเทวาอุเปนตุเมพุทโธเมสีเสติทตุพุทโธเมหัทเยติทตุพุทโธเมอังเสติทตุอายุทีคังสุขังภเวธัมโมเมสีเสติทตุธัมโมเมหัทเยติทตุธัมโมเมอังเสติทตุอายุทีคังสุขังภเวสังโฆเมสีเสติทตุสังโฆเมหัทเยติทตุสังโฆเมอังเสติทตุอายุทีคังสุขังภเวตันหังกโรพุทโธภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตจุติอายุทีคัง
สุขังภเว
เมธังกโรพุทโธภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวสรณังกโรพุทโธภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวทีปังกโรพุทโธภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเว ดัญโยพุทโธภควาอะระหัง สัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวสุมังคโลพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุที สุขังภเวสุมโนพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวเรวโตพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวโสภิโตพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวอโนมัทัสสีพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุท
โธอนัน
ตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวปทุโมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวนารโทพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวปทุมุตตโรพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญ อนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวสุเมโทพุทโธภควาอะระหัง
สัมมาสัมพุท
โธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวสุชาโตพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตยา อนันตเตโชอนันตอินทิอนันตชุติยายุติคังสุขังภเวปิยตาสีพุนตัว อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวอัตถทัสสีพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวธรรมทัสสีพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวสิทธัตโธพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวติโสพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคัง
ภเว
พุทโธพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเววิปัสสีพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังภเวสิขีพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวเวสภูพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวกกุสันโทพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวโกนาคมโนพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญ
อนันตคุโน
อนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวกัสสโปพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเวโคตโมพุทโธภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอนันตปุญโญอนันตคุโนอนันตญาโนอนันตเตโชอนันตอิทธิอนันตชุติอายุทีคังสุขังภเว อัตถเวสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธาอนันตปุญญาอนันตคุณาอนันตญาณาอนันตเตชาอนันตอิทธิมันตาอนันตชุติมันตาอายุที สุขังภเวนะโมเตสังอัตถเวสติยาพุทธานังภควันตานังอรหันตานังสัมมาสัมพุทธานังอายุทีคังสุขังภเวอนันตปุญญาอัตถเวสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธาอนันเตหิปุญญจักเกหิมังรักขันตุอนันตคุณาอัตถเวสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธาอนันเตหิคุณจักเกหิมังรักขันตุอนันตญาณาอัตถวีสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมา
สัมพุทธา
อนันเตหิญาณจักเกหิมังรักขันตุอนันตเตชาอัตถวีสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธาอนันเตหิเตชะจักเกหิมังรักขันตุอนันตอิทธิมันตาอัตถวีสติเมพุทธาภควันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธาอนันเตหิอิทธิมันตจักเกหิมังรักขันตุอนันตชุติมันตาอัตถวีสติเมพุทธาภควันโตอรหัน
โต
สัมมาสัมพุทธาอนันเตหิชุติมันตจักเกหิมังรักขันตุทิวาตปฏิอาทิตโจรัตติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขัตติโยตปฏิชายีตปฏิพรัมมโนอัฏฐสัพพมโหรัตติงพุทโธตปฏิเตชะสาตาติสังเตชะสัมปันนะพุทธังวันทามิอาทรังทิวาตปฏิอาทิตโจรัตติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขัตติโยตปฏิชายีตปฏิพรัมมโนอัฏฐสัพพมโหรัตติงธัมโมตปฏิเตชะสาตาติสังเตชะสัมปัน สัม ปันธามิอาทรังทิวาตปฏิอาทิตโจรัตติมาภาติจันทิมาสันนัตโทขัตติโยตปฏิชาเยตปฏิพรัมมโนอัตสัพพมโหรัตติงสังโฆตปฏิเตชะสาตาทิสังเตชะสัมปันนังสังฆังวันทามิอาทรัง อหังสุขิโตโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ อหังสุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิทังเมปุญญังปุพพการีนันจะ เวรีนันจะ อารักขเทวานันจะ ยาตกานันจะ ทุกขปัตตานันจะโหตุ นิพพานัสสะจะปัจจโยโหตุ ปัจจุปันเนกาเล